สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต โปรแกรมคลินิกนะครับ ในส่วนของ การสร้าง ระบบยานะครับ ทีนี้มาดูใน ส่วนของระบบยานะครับ <coughs> ระบบยานะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในเวอร์ชัน 49.18 นะครับ .7.1 นะครับ ก็จะมีเรื่องของ วิธีการใช้ยาเริ่มต้นกับจำนวนยาเริ่มต้นนะครับ เรามาดูที่ไฟล์ setting นะครับ เห็นว่ามีคอลัมน์เพิ่มขึ้นมา 2 อันนะครับ ก็คือคอลัมน์ที่ 6 กับคอลัมน์ที่ 7 นะครับ ก็คือ default dose นะครับกับ default amount นะครับหมายถึงว่าเป็นการกำหนดยาเบื้องต้นนะครับ สมมติว่าเราให้ albendazole นะครับ เริ่มต้นที่ 2 เม็ดก่อนนอนเนาะนะครับ แล้วก็จำนวนเป็น 6 นะครับ ทีนี้เรามาดู เวลาเราสั่งยาเนาะ นะครับ สมมติว่าเราสั่งเป็น albendazole นะครับ ก็เห็นว่าเวลาเราคลิกยา albendazole มันก็จะมี วิธีการใช้ยาที่เป็นค่า default ขึ้นมา แล้วก็มีจำนวนยาเริ่มต้นนะครับ ก็จะตรงกันกับตรงนี้เนาะ สมมติว่าเราให้เป็น ไดโคลฟีแนคแล้วกันนะครับ ไดโคลฟีแนค ค่าเริ่มต้นคือ1คูณ3แล้วก็จำนวน 10 เม็ดเนาะ ไดโคลฟีแนคนะครับ ก็เห็นว่าค่าเริ่มต้นมันขึ้นมานะครับ1คูณ3จำนวน 10 เม็ดแล้วก็จะมีการคำนวณราคายาให้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเราจะมาเปลี่ยนก็ได้นะครับ1คูณ2อย่างนี้ก็ได้นะครับ1คูณ2 10 เม็ดก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีก เวอร์ชันหนึ่งที่อัพขึ้นมานะครับ ส่วนที่2นะครับที่มีการอัปเดตขึ้นมานะครับ ก็มาดูตรง พิมพ์นะครับ จะเห็นว่าพิมพ์ใบเสร็จนะครับ มีเรื่องของแยกรายการกับรวมรายการเนาะ สมมติว่าผมคลิกแยกรายการนะครับ ก็จะเป็น ระบบปกติที่เรา ที่ผมให้ดูทำไว้ในเวอร์ชันก่อนๆนะครับ แต่ถ้ารวมเป็นรวมรายการเนาะ ครับ ก็เห็นว่าค่ายาทั้งหมดจะรวมกันนะครับ เป็น2รายการเนาะมี2ยา2ตัวนะครับ ส่วนราคาก็จะรวมกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะราคาเป็นแยกเนาะ ซึ่งอันนี้จะ คนละอันกันกับ ตัวนี้นะครับ คนละอันกับหัตถการเนาะ ครับ สมมติเราพิมพ์แบบรวมรายการนะครับ ในส่วนของหัตถการ จะยังเป็น แยกกันอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นค่ายาจะรวมกันเนาะ ครับ เห็นไหมครับ ถ้าแยกหมดเลยก็ได้นะครับ แยกหมดเลยเนาะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เห็นทุกรายการนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนที่ 2 ที่มีการ อัปเดตขึ้นมาในเวอร์ชันของ 40 นะครับ 49 นะครับ 49.18 นะครับ .7.1 นะครับ และทีนี้ก็เราสามารถที่จะมาแก้ไข ตรงระบบยาได้ด้วยนะครับว่าเราจะสมมติว่าอัลเบนดาโซนเนาะ เราต้องการให้ เอาใหม่นะครับสมมติว่าเราเอาอะม็อกซี่ก็ได้เนาะ เราอยากให้เป็น2คูณ2นะ2 2 A T อย่างนี้ก็ได้นะครับ2 2ไม่มีเนาะ อ๋อผมไม่ได้ตั้งค่า2คูณ2นะเอาเป็น1คูณ4เหมือนเดิมก็ได้นะครับ1คูณ4เนาะ จากเดิม1คูณ3เนาะเป็น1คูณ4แล้วก็ให้เป็น20 เม็ดนะครับ อะม็อกซี่500นะครับ ทีนี้เรามาดู ตรงอะม็อกซี่500นะครับ ก็จะกลายเป็น1คูณ4ละเป็น20 เม็ดเนาะ แล้วมาดูใน รายการยาของเรานะครับเวลาเราสั่ง อะม็อกซี่500ก็จะ1คูณ4แล้วก็เป็น20 เม็ดก็จะเป็นค่าเริ่มต้นครับของเราเนาะ โอเคครับในส่วนนี้ก็จะเป็น ระบบเรื่องของ มีการปรับปรุงเวอร์ชันระบบยานะครับแล้วก็ระบบ ใบเสร็จนะครับโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ